I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world and right on time.
สวัสดีค่ะหญิงนะคะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดสาขาพระประแดงค่ะ วันนี้นะคะหญิงนำ Next Gen Everest นะคะ รุ่นนี้จะเป็น 2.0 Titanium Plus ค่ะ 4x2 นะคะ เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดค่ะ ราคาจำหน่ายสำหรับรุ่นนี้นะคะ 1,724,000 บาทค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นสีขาวมุกจะมีบวกเพิ่มค่าสี 12,000 บาทด้วยนะคะ ราคารวมก็จะเป็น 1,736,000 บาทนะคะ เครื่องยนต์ของเขาจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตรค่ะ คันนี้จะเป็น bi-turbo นะคะ เทอร์โบคู่ค่ะ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 210 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะคะ คันนี้เนี่ยมาพร้อมกับชุดแต่งแบบจัดเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวหญิงพาชมรอบคันกันค่ะ ว่าจะสวยถูกใจท่านผู้ชมหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ เรามาเริ่มชมด้านหน้าตัวรถกันก่อนเลยนะคะ รุ่น Titanium Plus ขับ 2 นะคะ ตัวไฟหน้าของเขาจะเป็น LED Reflector ค่ะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับไฟวิ่งกลางวันนะคะ เป็น LED ค่ะ รูปทรงจะเป็นตัว C-Clamp นะคะ สัญลักษณ์ของรุ่น Next Gen เขาเลยค่ะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมีไฟตัดหมอก LED นะคะ มาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้เนี่ยหญิงแต่งเป็นชุดแต่งสไตล์ Raptor นะคะ ก็จะมีเปลี่ยนกระจังหน้าให้ลูกค้านะคะ หญิงเลือกใช้เป็นกระจังหน้าของ Raptor แท้เลยนะคะ สวยแบบนี้มาเลย เขาจะมาพร้อมกับกล้องหน้ารถแล้วนะคะ แล้วก็ตัวกันชนด้านหน้าเนี่ยเปลี่ยนให้เป็นกันชนสไตล์ Raptor นะคะ สีของเขาจะเป็นสีดำด้านนะคะ ตัดด้วยสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์หน้ากะระยะ 4 จุดค่ะ แล้วก็มีหูลากจูงนะคะ ก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะสำหรับตัวหูลากจูงสองข้างค่ะ สวยงามแบบนี้เลยนะคะ ชุดแต่ง Raptor ของเราค่ะ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยติดซุ้มล้อเพิ่มค่ะ ขนาด 6 นิ้วนะคะ ก็จะเป็นทรง Raptor แบบนี้เลยนะ ตัวซุ้มล้อนะคะ ไม่มีการเจาะตัวถังแต่อย่างใดเลยนะคะ ก็จะใช้กิ๊บล็อกเดิมนะคะ ล็อกอย่างแน่นหนานะคะ แล้วก็เก็บงานซีลงานให้เป็นอย่างดีเลยนะคะ มาชมที่พระเอกของเราบ้างนะคะ คันนี้เนี่ยหญิงเปลี่ยนรองเท้าใหม่ให้ลูกค้าเลยนะคะ ตัวยางเนี่ยหญิงเลือกใช้เป็นยาง BF Goodrich เลยนะคะ ยางจะเป็นยาง AT นะคะ All Terrain ขับได้ดีกับทุกสภาพพื้นผิวถนนค่ะ ซีรีส์ยางเลือกใช้เป็น 275 55 R20 นะคะ ตัวนี้ก็จะจับคู่มากับล้อแม็กลาย Oasis นะคะ ก็จะเป็นลายยอดฮิตของเขาเลยนะ เป็นลายใหม่ล่าสุดของเขาเลยนะคะ สวยเท่นะคะ ลงตัวเป็นอย่างมากเลยค่ะ สำหรับตัวระบบเบรกของรุ่นตัว Everest นะคะ ของเขาจะได้เป็นดิสเบรก4ล้อเลยนะคะ ด้านข้างก็จะมีตัวแก้มข้างเนี่ยมีช่องระบายความร้อนนะคะ สามารถระบายความร้อนจากห้องเครื่องได้จริงด้วยค่ะ กระจกมองข้างของตัว Titanium Plus นะคะ จะได้เป็นโครเมียมค่ะ มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวที่กระจกจะเป็น LED นะคะ แล้วก็ตัวกล้องเนี่ยตัวกระจกมองข้างเนี่ยมีกล้อง 360 องศาด้วยนะคะสำหรับ Titanium Plus นะคะ ด้านบนกันบ้างค่ะราวหลังคาของ Titanium Plus เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ คันนี้เนี่ยหญิงมีติดกันสาดเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ ก็ตัวนี้หญิงติดให้เป็นของศูนย์แท้เลยนะคะ 4 ชิ้น แล้วก็จะมีติดฟิล์มเซรามิกนะคะ ตัวนี้ก็หญิงก็ติดเป็นเกรดพรีเมียมให้เลยนะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกความเข้มได้ด้วยนะ แล้วก็ตัวรุ่น Titanium Plus เนี่ยตรงขอบกระจกเนี่ยเขาจะเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ จะเป็นรุ่นเดียวเท่านั้นที่มีโครเมียมที่ขอบกระจกนะคะ ในส่วนของมือจับรุ่น Titanium Plus ได้เป็นโครเมียมแบบนี้เลยค่ะ พร้อมกับมี keyless ที่มือจับด้วยนะคะ แล้วก็บันไดข้างสีดำตัดด้วยโครเมียมนะคะ จะเป็นรุ่นเดียวที่จะเป็นตัดโครเมียมแบบนี้นะคะ ด้านท้ายรถกันบ้างนะคะ ท้ายรถเนี่ยตัวไฟท้ายของเขานะคะ สวยงามเป็นอย่างมากเลย ไฟ LED ทรง signature นะคะ ก็จะได้ไฟท้ายเต็มดวงแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ตรงกลางเนี่ย อักษรคำว่า Everest เนี่ยรุ่น Titanium Plus จะได้เป็นโครเมียมแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเนี่ยมาพร้อมกับกล้องมองหลังด้วยนะคะ มาจากโรงงานแบบนี้เลยนะ ฝังไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็กันชนท้ายมาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะ 4 จุดให้ด้วยนะคะ ตัวรุ่น Titanium Plus เนี่ยฝาท้ายของเขาจะเป็นแบบไฟฟ้านะ เพียงแค่สัมผัสนะคะ ก็จะเด้งขึ้นแบบนี้ให้เลยนะ หรือถ้าเรามีกุญแจอยู่ในตัวเนี่ย ก็สามารถที่จะเตะเป็นแบบเตะเปิดได้นะคะ แล้วก็ตัวเบาะแถว 3 เนี่ยของรุ่น Titanium Plus เนี่ยของเขาจะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ ก็จะปรับพับเรียบได้แบบ 50-50 นะคะ แบบนี้เลย และตัวเบาะแถว 2 นะคะ ก็สามารถปรับพับเรียบได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวหญิงสาธิต เบาะแถว 2 ให้ดูนะคะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ตัวเบาะแถว 2 เนี่ยสามารถปรับพับเรียบได้ทั้ง 2 ฝั่งเลยนะ อันนี้หญิงสาธิตแค่ฝั่งเดียว เบาะแถว 2 ปรับพับเรียบได้แบบ 40 และ 60 นะคะ ก็เพิ่มการใช้งานได้มากขึ้นนะคะ มีที่ว่างสำหรับใส่ของได้อเนกประสงค์มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยมีหลังคาซันรูฟให้ด้วยนะคะ สามารถเปิดซันรูฟได้ด้วย เด็กๆนะคะ จะชอบเป็นอย่างมากเลย ลูกค้าที่มีครอบครัวเด็กๆเนี่ยชอบที่จะซื้อรุ่นนี้เพื่อที่จะพับเรียบ แล้วก็เอาที่นอนปิกนิกมาปูนะคะ ให้เด็กๆเล่นนอนเล่นนะคะ ระหว่างที่เดินทางไปต่างจังหวัดก็เด็กๆก็จะปลื้มเป็นอย่างมากเลยนะคะ ฝาท้ายของเขานะคะ ก็ปิดแบบนี้นะคะ เพียงแค่กดปุ่มตรงนี้ของเขาก็จะเด้งมาเลย แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีกันหนีบด้วยนะคะ เพียงแค่อย่างเงี้ยมันก็จะเป็น safety ให้ด้วยนะคะ เป็นแบบกันหนีบให้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวหญิงจะพาชมภายในของตัว Titanium Plus ขับ 2 กันต่อเลยค่ะ เดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยค่ะ ภายในของ Titanium Plus ขับ 2 นะคะ เขาจะมีให้เลือกระหว่างเบาะสีดำกับเบาะพารีนะคะ คันนี้เนี่ยก็จะเป็นภายในสีดำค่ะ แผงข้างของเขาจะเป็นหนังสีดำเดินด้ายสีดำนะคะ แล้วก็ตัวแผงข้างของเขาเนี่ยก็ยังมีไฟ welcome แบบนี้ด้วยนะคะ สวยแบบนี้เลย ไฟจะเป็นสีฟ้านะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังแท้ทั้งคันเลยนะคะ ภายในของด้านหน้าเนี่ยเขาจำได้เป็นเบาะไฟฟ้านะคะ ปรับได้ 8 ทิศทางเลยทีเดียวนะคะสำหรับตัวเบาะไฟฟ้า ก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยสำหรับ Titanium Plus นะคะ พวงมาลัยของเขาจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ ปรับได้ 4 ทิศทางนะคะ พวงมาลัยก็จะมีฟังก์ชันที่พวงมาลัยด้วยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยจะได้ตัว Adaptive Cruise Control พร้อมกับ Stop and Go แล้วก็ระบบควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางด้วยนะคะ ตัวไฟหน้าตรงนี้นะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นแผงไฟหน้าทั้งหมดนะคะ ไฟหน้าเนี่ยเราสามารถตั้งเปิดปิดอัตโนมัติได้ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะมีระบบเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะให้ด้วยนะคะ ปุ่ม push start นะคะ ตัวนี้รุ่นนี้มี push start ให้ แล้วก็มีไฟ welcome light แบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลย ในส่วนของตัวหน้าจอหลังพวงมาลัยสำหรับ Titanium Plus นะคะ จะได้เป็นขนาด 12.4 นิ้วนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับตัวกระจกมองหลังรุ่น Titanium Plus เนี่ยเขาได้เป็นกระจกมองหลังแบบตัดแสงอัตโนมัตินะคะ ด้านข้างมีช่องเสียบ USB ให้ด้วยนะคะ ก็เวลาลูกค้าติดตั้งกล้องบันทึกหน้า สามารถเสียบตรง USB นี้ได้เลยนะคะ ก็สะดวกสบายเป็นอย่างมากค่ะ ก็ตัวนี้เนี่ยเขาคิดมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ต้องเดินสายไฟให้ยุ่งยากนะคะ สำหรับจอตรงกลางสำหรับ Titanium Plus จะได้เป็นจอขนาด 10.1 นิ้วค่ะ ตัวจอเนี่ยจะเป็นจอทัชสกรีนสีนะคะ ตัวนี้จะมีภาษาไทยด้วย รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะคะ ตัวนี้มีสั่งการด้วยเสียงด้วยนะคะ แล้วก็มีเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะคะ แล้วก็มี Ford Plus Connect ให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ ด้านล่างของเขานะคะก็ยังแอร์ของเขาเนี่ยเป็นแอร์ออโต้ค่ะ สามารถแยกอิสระซ้ายขวาได้ด้วยนะคะ ก็ปรับอุณหภูมิจะได้ 2 ฝั่งเนี่ยเลือกได้เลยนะคะ ไม่ต้องเท่ากันก็ได้ ด้านล่างเนี่ยจะมีช่องชาร์จไร้สายให้ด้วยค่ะ พร้อมกับมีช่องเสียบ USB ด้วยนะคะ ให้เลือกใช้ถึง 2 ช่องเลยค่ะ ทั้ง Type C และ Type A นะคะ ตัวเกียร์ของรุ่น Titanium Plus ขับ 2 เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดค่ะ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับตัวเบรกมือไฟฟ้านะคะ แล้วก็ตัวเกียร์เนี่ยเปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้ถึง 4 โหมดเลยทีเดียวนะคะ อย่างที่หญิงแจ้งไปรุ่นนี้เนี่ยตัวหลังคาก็ได้เป็นหลังคาซันรูฟด้วยนะคะ เทคโนโลยีสำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็จะมีเพิ่มเติมก็จะมีระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ พร้อมระบบตรวจจับคนเดินถนนค่ะ มีระบบเตือนกันชนด้านหน้า ระบบช่วยควบคุมรถหลังการชนนะคะ มีระบบช่วยเตือนเมื่อรถออกนอกเลนค่ะ มีระบบตรวจจับรถในจุดบอด และระบบตรวจจับขณะออกจากช่องจอดนะคะ ระบบ ช่วย ป้องกันการชนเมื่อถอยหลัง แล้วก็ยังมีระบบช่วยการหักพวงมาลัยเพื่อเลี่ยงการปะทะ แล้วก็ยังมีระบบตรวจเช็คลมยางให้ด้วยนะคะสำหรับ Titanium Plus ขับ 2 นะคะ แล้วก็ตัวระบบความปลอดภัยของเขานะคะ ถุงลมนิรภัยเนี่ยมีให้ถึง 7 จุดเลยทีเดียวนะคะ มี ABS EBD ESP นะคะ ระบบป้องกันการลื่นไถลแล้วก็ยังมีระบบป้องกันการพลิกคว่ำให้ด้วยนะคะ คันนี้ก็เป็นตัวท็อปขับ 2 เลยทีเดียวนะคะ Titanium Plus ค่ะ พร้อมกับชุดแต่งเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ หญิงทำเป็น Raptor ให้เลยนะคะ ก็ลูกค้าชอบเป็นอย่างมากเลยนะคะ ก็ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจรถยนต์ไว้ใช้งานนะคะ ก็สามารถโทรหาหญิงได้เลยนะ เบอร์โทรศัพท์หญิง 087 ค่ะ 679 5969 นะคะ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกๆท่านเลยค่ะ วันนี้ค่ะก็ช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้หญิงด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปของหญิงค่ะ วันนี้นะคะขอตัวไปก่อนค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ